ย้อนกลับไปในครั้งก่อนที่สหบดีพรหมผู้สร้างกรุงพิชัยลงกา แต่เดิมเกาะทวีปรังกา ปกครองโดยท้าวสหมลิวัน ผู้เป็นเจ้าแห่งอสูรสืบเชื้อสายพรหม มีเชื้อสายมาจากมาลีวัคพรหม ซึ่งต่อมาพระอิศวรประทานนามให้ใหม่ว่าท้าวมาลีวราช และธาดาพรหม หรือจตุรพักษ์ เป็นอสูรที่เกิดบาดหมางกับพระนารายณ์
พระนารายณ์เห็นว่าอสูรเหล่านี้ต่อไปจะเป็นภัยแก่โลก จึงยกทัพมาปราบเสีย สหมลิวันพลาดพลั้งมิอาจเอาชนะพระนารายณ์ได้ จึงจำใจทิ้งเมืองบนรังกาทวีป แล้วหลบหนีไปอยู่ยังบาดาล แล้วตั้งเมืองขึ้นใหม่ และเป็นปฐมบงอสูรแห่งเมืองบาดาล ส่วนทวีปรังกานั้นก็ร้างไป ไม่มีผู้ใดปกครอง จนสหบดีพรหมสร้างกรุงพิชัยลงกา ตั้งให้ธาดาพรหมเป็นกษัตริย์ครองกรุงลงกา นามว่าจตุรพักษ์ เป็นปฐมกษัตริย์เชื้อสายอสูร ผู้มีเชื้อสายพรหม ซึ่งเป็นต้นตระกูลของทศกัณฐ์
การที่ท้าวสหมลิวันย้ายเหล่าอสูรบริวารทั้งหมดหลบไปอยู่ยังเมืองบาดาล อันเป็นแดนของพญานาค พญานาคเมื่อถูกอสูรรุกรานก็ไม่พอใจ และหาทางที่จะขับไล่ พญากาลนาคราชผู้เป็นใหญ่แห่งนาค เห็นว่าต่อไปภายภาคหน้า อสูรเหล่านี้จะเป็นภัยแก่เหล่าพญานาค เมื่อดำริดังนั้น พญากาลนาคราชจึงยกทัพของเหล่าพญานาคไปยังกรุงสหมลิวันที่เป็นเมืองของอสูรที่ตั้งในเมืองบาดาล
การจัดทัพนั้น พระยากาลนาคราชสั่งให้สี่ขุนพลบริวารเป็นผู้นำในการจัดกระบวนทัพนาค โดยในการจัดทัพไปรบกับยักษ์ในครั้งนี้ ได้สั่งให้เหล่าพญานาคต่างแปลงกายเป็นรูปร่างต่างๆ พญานาคกลุ่มแรกแปลงเป็นคนธรรพ์ เป็นอมนุษย์ แต่ก็ยังไม่ถึงขั้นเป็นเทพบุตร มักรูปงามและเจ้าชู้ ใบหน้าเป็นสิงห์ กลุ่มสองแปลงเป็นยักษ์ แต่มีลำตัวเป็นพญานาคราชยาวใหญ่ กลุ่มสามแปลงใบหน้าเป็นจระเข้ขนาดใหญ่ ส่วนลำตัวนั้นเป็นควาย กลุ่มสี่แปลงร่างกายเป็นตัววานร แต่หน้าตากลับเป็นมังกรน่าเกรงขาม กลุ่มที่ห้าแปลงกายเป็นผีโป่ง แต่หน้าเป็นเสือโคร่งเกรี้ยวกราด
โดยทั้งหมดเตรียมยกทัพไปยังกรุงสหมลิวัน โดยทำการบุกทำลายค่ายด่านของอสูรยักษ์ต่างๆ แตกโดยง่ายดายจนถึงประตูเมือง ท้าวสหมลิวันจึงจัดทัพไปต่อต้าน แต่ก็พลาดท่าเสียทีแก่เหล่านาค ขุนพลทหารยักษ์ล้มตายไปเสียจำนวนมาก หากปล่อยไว้เช่นนี้ต่อไป เห็นทีจะต้องเสียเมืองให้แก่พวกพญานาคเป็นแน่ จึงคิดว่าควรจะไปขอความช่วยเหลือจากใคร
เพราะจตุรพักษ์นั้นก็ตายไปเสียแล้ว มีแต่เพียงลัสเตียนผู้เป็นบุตรของจตุรพักษ์เพียงองค์เดียว ที่อาจจะช่วยผ่อนหนักเป็นเบา อาจจะช่วยรักษาเมืองเอาไว้ได้ เพราะว่าได้ยินชื่อมาว่าท้าวลัสเตียนมีความสามารถในการรบ และการใช้ธนูเป็นอย่างมาก ว่าแล้วสั่งมหากายักษ์บากหน้าแทรกพื้นแผ่นดินไปยังกรุงลงกา ส่งสารขอร้องให้ท้าวลัสเตียนมาช่วยรบกับพญานาค
ท้าวลัสเตียน พ่อของทศกัณฐ์ผู้ครองกรุงพิชัยลงกา ได้รับทราบข่าว ก็ได้จัดกองทัพไปช่วยท้าวสหมลิวัน รบจับพญาการนาคราช โดยเมื่อจัดทัพแล้วก็ยกทัพมาถึงเมืองบาดาล พบว่าพญาการนาคราชได้ล้อมเมืองไว้ทั้งหมดแล้ว จึงสั่งให้เหล่าทหารยักษ์ยกทัพตีกระหน่ำทัพนาค โดยทัพลงกาตีเข้ามาจากด้านนอก ฝ่ายมหายมยักษ์ แม่ทัพของสหมลิวันก็นำทัพตีกระหน่ำฝ่าออกไปจากด้านในทำให้กองทัพของนาคแตกพ่ายพญาการนาคราชเมื่อเห็นเสียที จึงกลายร่างกลับไปเป็นพญานาคเจ็ดเศียรแล้วก็ตรงเข้ารบกับท้าวลัสเตียน เมื่อลัสเตียนเห็นพญาการนาคราชคืนสู่ร่างนาค ก็หยิบศรวิษณุเวทขึ้นพาดสายแล้วยิงออกไปศรนั้นกลับกลายเป็นร่างพญาครุฑใหญ่ บินโฉบจับคอนาคไว้ ด้วยความเจ็บปวดจนแทบสิ้นใจพญาการนาคราชจึงร้องขอชีวิตออกไป อย่างไม่รู้สึกอับอาย กลายร่างเป็นมนุษย์ตัวน้อยเข้าไปถวายบังคม และทูลถวายราชธิดานาคของตน ให้แก่ลัสเตียนเป็นสิ่งตอบแทน แล้วยกทัพกลับเมืองนาคไป แล้วนำราชธิดาผู้มีสิริโฉม ขึ้นมาเฝ้าถวายตัวแก่ท้าวลัสเตียนยังกรุงลงกา
เมื่อมาถึงกรุงลงกา ลัสเตียนเองก็อายุมากแล้ว มเหสีและสนมก็มีอยู่จำนวนมาก เมื่อได้เห็นโฉมนางนาคีผู้งดงาม จึงคิดที่จะมอบให้เป็นชายาของทศกัณฐ์ผู้บุตร จึงแจ้งแก่พญาการนาคราชไปตามความคิดนั้นว่า นางอัคคีวรนาถผู้นี้ เราจะแต่งตั้งให้เป็นมเหสีสูงศักดิ์กว่านางสนมทั้งปวงของทศกัณฐ์ แล้วก็เรียกบรรดาโอรสธิดาออกมาสั่งเสีย ก่อนที่จะสละราชสมบัติ โดยแต่งตั้งทศกัณฐ์ครองกรุงพิชัยลงกาสืบต่อไป และมีนางอัคคีเป็นอัครมเหสี สูงศักดิ์กว่านางสนมทั้ง 84,000 ตนของทศกัณฐ์
จากนั้นก็ยกบุษบกแก้ววิเศษที่สามารถนำทางไปได้ทุกหนแห่งดั่งใจนึกให้กับกุเปรัน ตั้งเป็นกษัตริย์ครองกรุงกาลจักรที่ป่าหิมพานต์ ส่วนทัพพนาสูรน้องรองลงมาให้ไปครองกรุงจักรวาล ธาดาให้ครองเมืองมัทวัน มารันได้ครองกรุงโสรส พญาขอนครองเมืองโรมคัน พญาทูตครองนครชนบท ส่วนตรีเสียนน้องชายคนเล็กให้ครองมัชวารี และให้นางสัมมนขาธิดาองค์เดียวแต่งงานกับชิวหา
ส่วนพิเภกผู้เก่งเรื่องโหราการทำนาย ให้อยู่ช่วยทศกัณฐ์พี่ชายอยู่ในกรุงลงกา และเตียนมีอายุขัยได้60,000 ปี ก็เสด็จสู่สวรรคาลัย ทศกัณฐ์จึงได้ครองกรุงพิชัยลงกาสืบต่อมาจากพระราชบิดา ทศกัณฐ์นั้นมีเพื่อนสนิทอยู่7ตนที่มีฤทธิ์เดชเก่งกล้า คืออัชกัน ภัยจิตรา สัทนาสูร มูลพลัม จักรวรรดิ สัตลุง และมหาบาล ทศกัณฐ์ได้เชื้อเชิญสหายทั้ง7มาร่วมเป็นเหล่าเสนาชั้นสูง ครองกรุงพิชัยลงกาสืบมา
ปลอ ในเนื้อเรื่องไม่ได้ระบุว่า นางอัคคีนาคนี้เป็นธิดาองค์เดียวกันกับที่เคยขึ้นจากบาดาลไปสมสู่กับงูดินหรือไม่ แต่ดูแล้วน่าจะคนละตัวกัน เนื่องจากนาคตัวนั้นถูกเอ่ยในนามว่าอนงนาคี ส่วนนางนี้เอ่ยนามว่าอัคคีวรนาถ จนทศกัณฐ์ครองกรุงลงกาละ พระรามอยู่ไหนทำไมยังไม่เกิดสักที